สวัสดีครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube นะครับ คันนี้ครับ Ranger Sport ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองไล่ดูนะครับว่าเราตกแต่งอะไรไปบ้าง ห่างเหินไปนานนะครับ แต่สัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปลงในช่อง YouTube ด้วยครับ เป็นวิดีโอ โอเค เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับลองดู กันชนด้านหน้านะครับ เราถอดของเดิมออกทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นชุดของ Hamer เข้าไป นี่ครับ รวมถึงแท้งด้านล่างด้วยทำเป็นสีดำนะครับ โดยโดยปกติแล้วลูกค้าบางท่านก็ทำเป็นสีแดงแล้วแต่นะครับ ตรงนี้นี่ครับ สังเกตดูครับ ไฟ daylight สวยงามมาก ตรงนี้นะครับ รวมถึงกระจังด้านหน้าเนี่ย เปลี่ยนใหม่นะครับ FORD พร้อม แอล อี ดี สามจุดนะครับ นี่ครับ สวยงาม สกู๊ปฝากระโปรงด้านหน้า นี่ครับ ติดตั้งเรียบร้อย รวมไปถึงไฟด้านบน นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คันนี้เหลือส่งล้างแล้วก็ขัดเคลือบสีก็ส่งมอบลูกค้าได้เลย ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ครับ ยาง สามสิบสาม คันนี้ยก สาม นิ้วนะครับ รวมถึงเปลี่ยนโช้คทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ลองดู นี่ครับ เป็นของ Profender นะครับ ตรงนี้ อ่า สติกเกอร์ ติดตั้งคำว่า Ranger นะครับ บันไดข้างเป็น Hamer นี่ครับ สังเกต กันรอยมือจับดำด้านทั้งหมดนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมฟิล์มเซรามิก ราวหลังคาติดตั้งเข้าไปนะครับ ตรงนี้เป็นชุดแต่งทั้งหมดนะครับ รวมไปถึง roll bar ด้านหลังเป็นของ Outlander นี่ครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์คำว่า Raptor นะครับ ข้อฝาท้าย FORD อันนี้ตัดสีขาว รวมไปถึงกันชนด้านล่างเนี่ยเป็นของ Outlander รวมไปถึงท่อคู่ เอช เค เอส นะครับ ออกมาสองอันเลย นี่ครับ ตัวลากด้านหลัง นี่ครับ ชุดแต่งสวยๆเลย คันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจชุดแต่งแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลย มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ คันนี้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งมอบแล้ว นี่ครับ ลองดูมุมนี้สวยๆเลย พี่ๆใน YouTube นะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ คิ้วล้อหกนิ้ว กันชนด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เอาของเดิมออกเลยนะครับ ล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ ปีกนกปรับองศาพร้อมโช้ค Profender ยก สาม นิ้ว นี่มาให้พร้อม นี่ครับ บนด้านหลังอีกที นี่ครับ สวยงามมาก พี่ๆคนไหนถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ นี่ครับ โอเค หลักๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีอีกหนึ่งคันนำเสนอ เดี๋ยวผมจะไปทำรีวิวให้ดูนะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เดี๋ยวจะลงในช่อง YouTube เหมือนกัน นี่ครับ ลองดูนะครับ เผื่อพี่ท่านไหนสนใจนะครับ ชุดแต่งแบบนี้นะ โอเค วันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ